ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าคนเรา การกระทำคำพูดและวิธีคิด มันบ่งบอกตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว เล่าเรียนจบแล้วมีความตั้งใจทำอะไรทำจริง วิโรจน์ตรงต่อกิจ นครหลวงเทคโนโลยี มาอยู่ที่วัดไตรมิตรวิทยาราม ทำอะไรทำจริง มีแบบแผนแบบอย่างแบบฉบับที่ถอดมาจาก พระเดชพระคุณหลวงปู่พระสุนทรคุณธาดา พระผู้มีความเมตตาสอนลูกศิษย์ทุกคนที่มาอยู่ ท่านฉันยังไงลูกศิษย์ก็กินอย่างนั้น ท่านทำตัวยังไงลูกศิษย์ก็ต้องเป็นอย่างนั้น มีหลายๆคนมาบอก กับหลวงปู่ว่าหลวงปู่อยากจะเอาลูกหลานมาอยู่ แต่ขอนอนอย่างเดียวกินไปหาที่อื่น หลวงปู่บอกว่าไม่ได้หรอกถ้าอย่างนั้นก็ไปเช่าบ้านอยู่กันแล้วกัน อยู่ที่นี่ ต้องอยู่เหมือนกันกินเหมือนกันดูแลทุกอย่างเหมือนกัน หลวงปู่เป็นคนเป็นพระที่มีความระเบียบห่มผ้าต้องเรียบ นุ่งสบง ทรงจีวร พาดสังฆติแล้วรัดอก สีเดียวกัน เท่าพอดี รัดอกเรียบร้อยโดยประการทั้งปวง ท่านเดินไปไหนจะมีความสง่างาม ลักษณะของความเป็นหัวหน้ามี วิโรจน์ตรงต่อกิจถอดแบบหลวงปู่มาทุกอย่าง อ่านหนังสือพิมพ์ ไม่มีรอยย่น ไม่มีรอยยับ อ่านเสร็จเรียบร้อยก็พับเหมือนเดิม ท่านมีความรู้ทางโลก มีความรู้รอบตัว เก่งมากเพราะท่านอ่านหนังสือพิมพ์ทุกวัน นอกจากนี้แล้ว เอื้ออาทรใครไปใครมาก็เอาลูกหลานมาฝากที่นี่ แล้วก็เรียนอยู่ที่นี่ท่านก็ดูแล ให้ความสะดวก ให้ความอิ่มหนำสำราญ ทุกคนจบไปแล้วก็คิดถึงหลวงปู่ แม้กระทั่งหลับยังคิดถึงฝันถึงเสมอ ถามว่าเป็นเพราะอะไรหลวงปู่ให้ความรัก ให้ความจริงใจ เหมือนจากวิโรจน์ตรงต่อกิจ รักหลวงปู่เป็นที่สุด เคารพเป็นที่สุดหลวงปู่ วางแผนเหมือนวางแผนชีวิตให้ ต้องมีแบบแผนแบบอย่างแบบฉบับนะ ต้องทำอย่างนี้นะอยังภิกขเวเอกมัคโควิสุทธิยาทางนี้เป็นทางทำแล้วร่ำรวยนะเจริญนะต้องมี มนุษยสัมพันธ์กับคนนะ ทั้งหมดทั้งมวลจึงเป็นความรุ่งเรือง ขออนุโมทนาสาธุการกับคุณวิโรจน์ตรงต่อกิจ นครหลวงเทคโนโลยี ส่งสแตนเลสทั่วประเทศ ภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกดังกล่าวแล้ว นอกจากนี้ยังเป็นทองเหลือง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่พึงมีพึงเป็น ขอกิจการงานก้าวหน้า ประสบความสำเร็จในชีวิต นอกจากนี้แล้ว ไม่ว่าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องบ้านพักบ้านอาศัย ของคุณวิโรจน์เจริญรุ่งเรือง เป็นร้อยๆ เป็นพันๆห้องดังกล่าว ขอให้มีคนเช่าเต็มไปหมด นอกจากนี้จะทำอะไร ให้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พอง อย่าได้เจอคนภัยอย่าเจอคนพาล เจอแต่นักปราชญ์บัณฑิต ประสบความสำเร็จในชีวิตมีลูก ที่กตัญญูรู้คุณ มีภรรยาที่น่ารัก ดังกล่าวแล้ว เอหิจิตตังปิยังมะมะผู้คนไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะเข้าของไหลมานะชาลีติเอหิจิตตังปิยังมะมะเงินทองไหลมานะชาลีติ